วานมีฟิลิปปินส์มาไลฟ์อ่ะแล้วลูกค้าฟิลิปปินส์เขาก็พิมพ์มาซุ้มเศรษฐีเป็นภาษาคาราโอเกะ <chuckles> ใช่คือเขารู้จัก
หรอ โอ้ยน่ารักน่ารักมากเลย
แสดงว่าเข้าตาฟิลิปปินส์เข้าตาฟิลิปปินส์
<chuckles> ใช่แล้วเขาก็ F ไป <chuckles> แล้ว
สวยมากไปหมดแล้วค่ะ
ไปหมดแล้ว
ไปดูไปดูที่มีเจ้าของหน่อย
ใช่
ใช่
ไปหน่อยไปหน่อยไปหน่อยดูเจ้าของ
เนี่ยเห็นไหม เราก็ทำให้ทุกคนเขาอยากได้
<chuckles>
อันนี้คือเขามีเจ้าของหมดแล้วค่ะที่เขาไลฟ์สดขายกันนะคะ
อ่า มีเจ้าของหมดแล้วค่ะ ใช่ <chuckles>
ตอนหกโมง
ว่าอ่าประเทศที่เราส่งออกเป็นสิงคโปร์
อ๋อ เป็นสิงคโปร์
ใช่ค่ะ
เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยเราเราเราส่งออกประมาณไหนเอ่ย
เอ่อมันจะเป็นลักษณะการไลฟ์สดก็คือ
ฟิลิปปินส์เขาชอบต้นอะไรบ้างดูดิ
เขาชอบมณีจันทร์
สายตาของชาวต่างชาติ
นี่นี่เขาชอบชมพูนี่เห็นไหม
ชอบมณีจันทร์
มณีจันทร์
นี่ชมพู
ใช่ค่ะ
นี
ชมพูนี่
มณีจันทร์
่
นี่นี่นี่แอะ
อ่า
นะ
ฟิลิปปินส์ชอบฟิลิปปินส์
ใช่ค่ะ
ฟิลิปปินส์
ชอบ
แล้วก็ฉัตรธินกร
ชอบ นี่ดูใบด้วยค่ะ
นี่
ค่ะ
เห็นไหมคะ
แก้วเกษราค่ะแล้วก็อันนี้ที่หนูบอก
อันนี้ นี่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 ดูนี่ดูนี่อีกหนึ่งสวนนะคะที่มาร่วมออกร้านภายในงานพฤกษาอโยธยาของเราด้วยค่ะรวมถึงเนี่ยได้ข่าวว่าส่งไม้เข้าประกวดด้วย
ซุ้มเสร็จ ใช่ค่ะ
กับสมฤทัยบอนสีค่ะวันนี้ให้แนะนำตัวนิดนึงค่ะชื่ออะไรคะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะชื่อเอนะคะเจ้าของสวนสมฤทัยบอนสีคาราเดียมไทยแลนด์ค่ะ
พี่เอ๋นะคะเป็นยังไงบ้างผลตอบรับที่เรามาออกร้านภายในงาน
ค่ะ ดีมากค่ะได้ลูกค้ากลุ่มใหม่ๆเยอะมากเลยค่ะกลุ่มที่เขาไม่รู้จักบอนสีค่ะแล้วก็กลุ่มที่เขาคิดว่าบอนสีเลี้ยงได้แต่ในตู้อะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ใช่แล้วเราก็แบบคอนเซปต์ที่เรามาที่นี่เลยก็คืออยากให้เขาเห็นว่าอ่าบอนสีสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้และเอาไปประดับตกแต่งบ้านได้อะค่ะ
ค่ะ อ๋อสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้อะไปประดับตกแต่งบ้านได้แล้ว
ใช่ ใช่
ไม่ต้องเลี้ยงแค่ในตู้เหมือนอย่างที่ผ่านๆมา
ใช่
ผลตอบรับถือว่าดีเกินคาด
ค่ะ โอ้ดีมากเลย
แล้วยอดขายเนี่ยแอบกระซิบได้ไหมว่าตอนนี้เนี่ยไปประมาณเท่าไหร่แล้ว
<chuckles> หลักหมื่น <chuckles> หมื่น
อ๋อ หมื่นหมื่นหมื่นอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าหมื่นเท่าไหร่
<laughs>
มีแนะนำไหมคะวันนี้แบบว่าตัวไหนที่แบบว่ากำลังมาเลยช่วงนี้ที่เขาฮิตๆกันเลย
กำลังมาเลยที่
ลูกค้าเห็นแล้วเลี้ยวเลยอ่ะ
เห็นแบบ
อันไหนนะ
อ๋อ
ซื้อเลยขาย
และ
เห็นแล้วซื้อ
ดีสุด
ใครเนี่ยคนนี้คือใครเนี่ยกำลังรดน้ำเนี่ย
อ๋อ พี่กอฟค่ะ <laughs> สามี <laughs> คนสวนคนสวน
พี่กอฟคือใครพี่กอฟคือใคร นะพี่ <laughs> นี่เลยออกคนสวน
คนสวน
เขาเรียกว่าทำธุรกิจอย่างมีความสุข
ใช่ ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นธุรกิจครอบครัวอ่ะมาดูกันต่อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัวไหนที่แบบว่าขายดีที่สุด
ถ้าเห็นแล้วแบบ ให้ถ้าขายดีที่สุดเลยในงานก็จะเป็น ต้นนี้นะคะ
ต้นไหนคะ
ของหนูก็จะเป็นต้นนี้
อ๋อต้นนี้เหรอคะ
ค่ะก็จะเป็นเทพหลงฤดูค่ะ
อ๋อเทพหลงฤด
เทพหลงฤดู ใช่เพราะว่า
ูขายดีที่สุด
นี่ขายดีเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะเขาโตมาก็จะเป็นสีแบบเป็นสีน้ำมันเลยอะค่ะ
อ๋อโตมาคือจะเป็นสีนี้
โอ้
ใช
เลยแต่เล็กๆนั่น่คือสีแดง
ใช่ค่ะ
อ่า
อันนี้จะเป็นแผงหน้าได้แผงมาครับไม่ไม่
อ๋อได้แผงมา
ลูกค้าหลายๆท่านที่เดินมาก็จะแบบเอ้าทำไมที่บ้านแบบว่าไม่ใช่สีแบบนี้อะไรทำไมที่นี่ใช้อะไรเลี้ยงใช้ปุ๋ยอะไรเลี้ยงอะไรเงี้ยบอก
อ๋อทำไมเป็นสีแบบนี
น่านเห็น
ใช่หนูบอกว่าไม่เลยบอนสีถ้าจะให้สวยก็คืออยู่ที่ดินที่น้ำที่แดดอย่างเดียวเลยสามอย่างนี้เลย
้ อ๋อดินน้ำแดดนี่ค่ะอุ้ยสวยจังเลย
ใช่ ใช่ <chuckles>
นี่
สวยมากๆดินน้ำแดดเนาะ
ใช่ค่ะ
เทพหลงฤดู
ใช่แอบเห็นว่าสวนนี้เนี่ยสมฤทัยบอนสีเนี่ยเขาจะเน้นโทนแดงโทนชมพูไหม
ใช่ค่ะพี่ <chuckles> ใช่ค่ะชมพูแบบสวยๆใช่
อันนี้คือความชอบส่วนตัว
ความชอบส่วนตัว
ก็มีหลายอย่างนะลองแนะนำ
ใช่มีหลายอย่าง
ใช่ค่ะ
คร่าวๆ
เลย
แล้วก็มีต้นนี้จะเป็นไม้เมล็ดแต่ว่าปล่อยไปแล้ว <chuckles>
ไม้เมล็ดปล่อยไปแล้วปล่อยใน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้มีเจ้าของแล้ว
ราคาเท่าไหร่อะคะ
ใช่มี
แอบดูได้ไหมอะ
<chuckles> ปล่อยไม่แพงมากหนึ่งพันค่ะ
เนี่ยศูนย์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 เท่าไหร่ไม่รู้อะ
หนึ่งพัน
อ่
เว้นไว้เว้น
<chuckles>
าเว้นไว้
ไว้
ใช่
เว้นไว้
นะครับเว้นไว้
ค่ะ
แล้ว
มีสวยๆเยอะเลยเนาะ
ถ้าเป็นทางด้านนี้ล่ะคะ
ใช่ ทางด้านนี้ก็กระถางละห้าร้อยบาทค่ะตัวนี้ก็จะใช่ค่ะ
เฮ้ยห้าร้อยหรอ
ตัวนี้ก็จะเป็นบอนกาบของอาจารย์วิรัตค่ะสีชมพู
มันกาบสวย
ฮะ
ใช่
มาก
ต้นนี้ก็จะเป็นเมืองพิมายค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อสงไขยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ฝากไม้ที่สวนไว้ด้วยเนาะ
อันนี้สวยอ่ะอันนี้สวยมาก
อ่า อ่ะ อันนี้ก็ไปหลายต้นแล้วเหมือนกัน <chuckles>
อันนี้คืออะไร
อันนี้เป็น
ชื่อว่า
คะ
ไม้ของ
ซุ้มเศรษฐีค่ะ
อ๋อซุ้มเศรษฐีสวยมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะจะ ใช่จะเป็น
ชื่อชื่อมงคล
จะเป็นบอนด่างใบหนาค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็เมื่อวานมีฟิลิปปินส์มาไลฟ์อ่ะ แล้วลูกค้าฟิลิปปินส์เขาก็พิมพ์มาซุ้มเศรษฐีเป็นภาษาคาราโอเกะ
อ๋
รอ
<chuckles> ใช่
อ
โอ้ยน่ารักน่า
คือเขารู้จัก
แสดงว่าเข้าตาฟิลิปปิ
รักมากเลย
<chuckles> ใช่แล้วเขาก็
นส์เข้าตาฟิลิปปินส์
เอฟ ไป <chuckles>
สวยม
อ๋อ
เป็นไม้ติดของสวนสมุนไพรครับเป็นไม้
าก
ใช่
เมล็ดจันปอ
ใช่ไม้เมล็ดของอาจารย์ปอ
อ๋
เปิด
ค่ะ
อ
จำหน่ายอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบา
หนึ่งหมื่นบาท
ใช่ค่ะเมื่อวานไปต้นเล็ก <chuckles>
ทเพราะฉะนั้นรีบเก็บนะรีบเก็บนะ นะคะสำหรับใครที่สนใจรีบเก็บเลย
ค่ะ
อ๋อ
มีช่องทางการติดต่อไหมคะสำหรับสมฤทัยบอนส
อ่า
ี
อันนี้ใช่ไหม
ก็มีเพจ ใช่ค่ะพี่ชื่อเพจสมฤทัยบอนสีคาราเดียมไทยแลนด์ค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ แล้ว
ไลฟ์สดที่เพจทุกวันเสาร์
นี่
หกโมงเย็นใช
หกโมงเย็นนะคะสามารถไป
่ค่ะ
นี่
ติดตามกันได้
ดีกรีล่าสุดนะครับค่ว้า
เน เน่เน่
ค่ะ
รางวัลที่หกมา
ที่หกค่ะ
อ่
โอ
ด่างด่าง
า
้
ด่างน้อยไปหน่อย
ด่างป้ายใบกลม <chuckles>
แต่ชั้นใบสวย
ใช่ค่ะด่างป้ายใบ
แต่ฉันใบสวย
ท่านใบสวยมาก
กลม
นะคะ
ค่ะ
เนี่ยฝากฝากเพจด้วยนะ
สวยมากๆเลยนี่
นี่นี่นี่โชว์แล้วโชว์แล้ว
อ่านี่อ่าดูอย่างนี้ได้ดู
นี่แบบ
<chuckles>
อย่างนี้ได้
นี้นะคะสามารถไปติดตามกันได้เขาไลฟ์สดที่เพจทุกวันเสาร์หกโมงเย็น
นะฮะ
ค่
เลย
เมื่อ
ะ
นะคะ
วานก็อะไรเนี่ยตรงเนี้ยยันห้างปิดอ่ะ
เมื่อวาน
ขายดีไหมขายดีไหมเมื่อวานที่ไลฟ์
ก็ก็เป็นหมื่นนะที่ไลฟ์ไปหมดเลยข้างหลังนี้ไปหมดเลย
อ๋อ นี่
โอ
ข้างหลังเราไม่ต้องไปดูนะคะคุณผู้ชมข้างหลังเนี่ย
้
<chuckles> ไปหมดแล้ว
เขาขายไปหมดแล้วค่ะ
ไปหมดแล้ว
ไปดูไปดูที่มีเจ้าของหน่อย
ใช่
ได้
เอาไปหน่อยไปหน่อยไปหน่อยไปดูเจ้าของหน่อย
เนี่ยเห็นไหม เราก็ทำให้ทุกคนเขาอยากได้
ไม่มีดูมีเจ้า
อันนี้คือเขามีเจ้าของหมดแล้วค่ะที่เขาไลฟ์สดขายกันนะคะ
อ่า มีเจ้าของหมดแล้วค่ะ ใช่ <chuckles>
ตอนหกโมงเย็นเนี่ยเขาขายไปหมดแล้ว
ใช่ค่ะมีชื่อติดหมดแล้วเรียบร้อย
เนี่ยคือปิดไปหมดแล้วก็คือมีชื่อติดแล้ว
ไลฟ์ไลฟ์สดที่นี่อะนะ
ใช่พี่ไลฟ์สดที่นี่ค่ะ
ใช่ไลฟ์สดที่นี่
แล้วก็นี้ที่ฟิลิปปินส์เขา เอฟไว้ใช่เขาไลฟ์เหมือนกัน
อันนี้พี่ฟิลิปปินส์พี่ปินเขาเหมา
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูพี่พี่ปินเขาชอบต้นอะไรบ้างดูดิ
นี่นี่
เขาชอบมณีจันทร์
สายตาของชาวต่างชาติ
นี่นี่เขาชอบชมพูนี่เห็นไหม
ชอบมณีจันทร์
มณีจันทร์
นี่ชมพู
ใช่ค่ะ
นี
ชมพูนี่
มณีจันทร์
่
นี่นี่นี่แอะเห็นนะ
อ่า
ฟิลิปปินส์ชอบฟิลิปปินส์
ใช่ค่ะ
ฟิลิปปินส์
ชอบ
แล้วก็ฉัตรธินกร
ชอบ นี่ดูใบด้วยค่ะ
นี่
ค่ะ
เห็นไหมคะ
แก้วเกษราค่ะ
นะครับ
อันนี้
แล้วก็อันนี้ที่หนู
ครับ
นี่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 ดูนี้ดูนี้
บอก ซุ้มเศรษฐีอะค่ะ ที่เขาถามมาในไลฟ์
อ๋อ
ลุงตุ้ยดูใบสองใบนี้เป็นไงสวย
นี่ ครับ โอ้โห
สวย
มากนะคะสวย
ใช่ค่ะ
ไม่ทันแล้วพี่ไทยพี่ไทย
มากเลยไม่ทันแล้ว
<chuckles>
มัวแต่ดูไม่ทันแล้ว
พี่
ตอนนี้
ไม่ทัน
ไทยไม่ เอฟไงพี่พี่ปินเหมา
คือ อันนี้คือไปฟิลิปปินส์นะครับพี่ปิน
เหมาหมดแล้ว
เหมา
พี่ปินเหมาหมดเลย
ยกถาด ใช่เ
เหมาหมดเลยค่ะ
เอานะครับ
หมายกถาดค่ะพี่ไทยต้องรีบ
นี่คือ
เอฟ นะ
ฟิลิปปินส์นะครับ
<chuckles> ค่ะ
สุดยอดเลยเดี๋ยวไปฟิลิปปินส์ต่ออุ้ยทางด้านนี้ก็สวยไม่แพ้
นี่โอ้โหดู ดูดูสายตา
ค่ะ
กันนะคะ
อันนี้ก็ จะให้เขาเห็นว่าแบบ
นี
สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
่ เลี้ยงนอกตู้ได้สวยมากเลย
แล้วก็ใช่เอาไปประดับบ้านแบบนี้เลยค่ะ ก็คือแบบสั่งทำมาเพื่องานนี้เลยขาตั้งอะไรเงี้ย
น่ารักเนาะ
ใช่โดนเลยนะเนี่ย
นี่ค่ะ
<laughs>
เขาก็ยังมีอีกหลายพันนะ
กลายเป็นแบบ เหมือนเจกัน
ใช่
วางที่บ้าน
ใช่ค่ะพี่
ตั้งประดับในบ้านได้
นะครับ
ใช่ค่ะ
เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจนะคะก็ติดตามได้ Facebook Fanpage ค่ะของทางสวนฤทัยบอนสีเขาไลฟ์สดทุกวันเสาร์หกโมงเย็นค่ะ
ถ้าอยากจะออกบูธกับเฮียร้านก็ติดตามเฮียร้านได้
ใช
ติดตามเลย
นะ
่
Facebook เฮียร้านระยองค่ะร่วมออกร้านด้วยกันได้ขายได้แน่นอนนะคะเพราะว่าอย่างพี่เขาเนี่ยก็เกินคาดถล่มทลายนะคะสำหรับการออกร้านภายในงานของเราเนาะปรึกษาอโยธยาค่ะ
ใช่ใช่
ไลฟ์ครั้งต่อไปค่ะ
ลืมคำสัญญาที่เธอ
ตอนนี้อยู่กับพี่จุนะคะสวน For the Good Time สวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้างช่วงนี้
ค่ะ
กระแสไม้
ก็ดีค่ะ ก็ดีนะคะ
แล้วก็ในเรื่องของการขายของเรา
ก็ ทำส่งออกเพิ่มขึ้นจากปกติ
ทำส่งออกเพิ่มขึ้นปกติด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
นอกจากขายในไทยตอนนี้ขยับไปส่งออกแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่
มูลค่าการส่งออกนี่เพิ่มมากขึ้นไหมคะ
ก็ราคาก็จะดีกว่าบ้านเราค่ะ เพราะว่า อ่า ประเทศที่เราส่งออกเป็นสิงคโปร์
อ๋อเป็นสิงคโปร์
โอ้ใช่ค่ะ
เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยเราเราเราส่งออกประมาณไหนเอ่ย
ซึ่ง เอ่อ มันจะเป็นลักษณะการไลฟ์สด ก็คือจะเป็น เอ่อ เป็นชาวสิงคโปร์ที่เป็น เป็น เอ่อ คน คนขายไม้ใหญ่ที่นู่นอะนะคะ เขาเข้ามาไลฟ์สดที่หน้าสวนเลยค่ะ
อ๋
คือเราแค่เตรียมไม้เอาไว้
อ
สี่ ตู้ ห้า ตู้ อะไรแล้วแต่อะค่ะ แล้วก็ เราก็ทำไม้ให้ได้ฟอร์มขนาดที่มันพร้อมที่จะส่งออกแบบถูกต้อง คือขออนุญาตไฟโตอะนะคะ ก็ ก็เลี้ยงให้ได้ฟอร์มขนาด แล้วก็มีหัว มีอะไรเล็กน้อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ ก็เลย เอ่อ ก็ช่วย ช่วย ช่วยเรื่อง เอ่อ ที่มันเงียบ ๆ อะ จริง ๆ ก็ไม่ได้เงียบอะค่ะ ก็ยังขายได้อยู่ เพียงแต่ว่าไม้เราอะมันติดตั้งแต่ปลายปีที่แล้วว่า เรามีตลาดส่งออกก็เลยต้อง
อื
ต้องหยุดขายบ้านเราไปบ้าง
ม
อะไร
ค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสำหรับมือใหม่หรือว่าใครเนี่ยที่หันมาเลี้ยงบอนสีเนี่ยก็คือยังทำจำนวนได้ยังขายได้ราคายังไปต่อได้ใช่ไหมคะพี่จุ
ยังได้อยู่นะคะ เพราะว่าจริง ๆ คนใหม่ ๆ ก็เริ่มมาเป็นสายพัฒนา
อืม
ทำไม้ใหม่ ลูกไม้ใหม่
คือสายพัฒนามากันมากขึ้น
เพราะใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ ก็ถ้าลูกไม้ออกมาว้าว ๆ ตลาดมันก็จะ มันก็ขายได้อยู่ แต่ไม้เก่ามันก็ยังยืนตลาดอยู่
ก็ยังไปได้สบายๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่เพราะจุ๊ก็ขายไม้เก่าเยอะค่ะ
อ๋อขายไม้เก่าเยอะด้วย
ใช่
ที่ส่งออกเนี่ยเป็นตัวไม้เก่าหรือไม้ใหม่
คือบาง ปนกัน
ปนกัน
ค่ะ ก็บางอันเราที่สวนจะไม่ได้ทำ เราก็รับซื้อ
อ๋อ
จะได้ช่วยข้างเคียง ก็ ก็ซื้อเจ้าอื่น ๆ เข้ามาค่ะ
ค่ะ
เอ่อ บางคนเขาโพสต์ โพสต์ขายไม่ได้ จุ๊ก็ทักถามบ้างอะไรบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซื้อกระถาง สี่ มาเลี้ยงขึ้นกระถาง ห้า แล้วรอส่งออก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ถือว่าช่วยกันพี่น้องในวงการ
ใช่ค่ะเพราะว่า ก็ก็พยายามที่จะไม่ทำทุกตัว
ค่ะ
มันก็จะได้ช่วยเพื่อนๆซื้อบ้าง
น่ารักมากๆเลยนะคะเอาเป็นว่าพี่จูเนี่ยสรุปให้เลยว่า ส่งออกได้ยังขายได้อยู่ราคาก็ไม่ได้ตก จนน่าเกลียดใช่ไหม
จุ อาจุมั่นใจเรื่องส่งออกเพราะว่าจุว่าเมืองนอกมันบอนบอนสีด่างเนี่ย บอนสีเมืองไทยเนี่ย ในตลาดเมืองนอกอ่ะมันน้อยมาก
ค่ะ ยังน้อยมากๆแต่ว่าคนไทยเราเนี่ยเก่งทำได้
ใช่ ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหม
ตลาดเมืองไทยมันอาจจะเยอะแล้วแต่ว่าในแง่ของการส่งออกอ่ะมันยังถือว่าเป็นไม้ใหม่
ค่ะ
อ่ามันยัง อย่าไปกลัวค่ะไม้มันไม่มีวันตายอะค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถเลี้ยงกันต่อเนื่องพัฒนาสายพันธุ์กันต่อได้เลยใช่ไหมคะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณพี่จูมากๆเลยนะคะที่พูด
จริงๆใช่ค่ะใช่ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ